หนึ่งในปัจจัยที่จะช่วยคุณเร่ง speed ในการประสบความสำเร็จนะครับ ก็คือการมีแบรนด์หรือการมีตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะว่าถ้าคุณมีตัวตนบนโลกออนไลน์ได้สำเร็จเนี่ย มันจะเป็นประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆสำหรับคุณครับ วันนี้เราจะคุยกันเรื่องนี้ แล้วมาดูซิว่าถ้าคุณจะเริ่มต้นจะเริ่มต้นอย่างไรครับ แบรนด์เป็นหนึ่งใน Key Success Factor ที่จะทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จนะครับและแน่นอนธุรกิจส่วนใหญ่เขาพยายามที่จะสร้างแบรนด์ครับพยายามที่จะสร้างภาพลักษณ์ แสดงจุดเด่นจุดแข็งของธุรกิจ พยายามจะออกแบบแบรนด์เพื่อให้ลูกค้าจดจำในมุมที่ธุรกิจต้องการ ตัวตนบนโลกออนไลน์ก็เช่นเดียวกันนะครับ แต่ในความคิดของผมเนี่ยตัวตนบนโลกออนไลน์เนี่ยมันเจ๋งกว่าแบรนด์อีกนะครับ มันเจ๋งกว่าแบรนด์ธุรกิจอีกนะครับ เพราะว่ามันไม่สามารถจะก๊อปปี้กันง่ายๆนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่ตอนนี้นะครับ ใครจะมาทำเหมือนผมมันก็ไม่เหมือนผม เพราะมันไม่ใช่ตัวผม และที่ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ ในความคิดของผมเนี่ย คนบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาจะรับข้อมูลจาก คนมากกว่าธุรกิจอีกนะครับ เหตุผลนะครับ เพราะว่าคนบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาเบื่อโฆษณาแล้วครับ โฆษณาเต็มไปหมดบน Facebook YouTube เว็บไซต์นะครับ และณชั่วโมงนี้คนบนโลกออนไลน์เขาสามารถที่จะเลือกรับข่าวสาร ในช่องทางที่เขาต้องการได้ อยากจะฟังอะไรอยากจะดูอะไรเขาสามารถเลือกได้ครับ เพราะฉะนั้นการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ของคุณเนี่ยมันจะตอบโจทย์ตรงนี้ครับ เพราะว่าคนบนโลกออนไลน์เนี่ยเขาจะชอบที่จะรับข้อมูลจากบุคคลมากกว่าบริษัทครับ เพราะเขามีความเชื่อว่าข้อมูลจากบริษัทเนี่ยมันจะเอียงไปทางการขายสินค้าครับ ดังนั้นถ้าคุณสามารถสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ได้แข็งแรงเนี่ยก็มีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยขายของของคุณได้ง่ายมากขึ้นนะครับ และก็ที่ผมพยายามจะยุให้คุณสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะครับ ถ้าคุณทำมันได้สำเร็จนะครับ มันจะเป็นประตูไปสู่โอกาสใหม่ๆ ที่คุณอาจจะนึกไม่ถึงเลยนะครับ ถ้าคุณบอกว่าโอเคอนันต์ผมซื้อไอเดียคุณแล้ว และถ้าต้องการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จะทำยังไงดี คุณต้องมาดูก่อนนะครับว่าคุณกำลังเล่นกับสื่อออนไลน์ คุณกำลังจะนำเสนอตัวตนของคุณ หรือธุรกิจของคุณผ่านตัวตนของคุณ ดังนั้นคุณต้องมาค้นหาก่อนนะครับว่าคุณต้องการให้คนบนโลกออนไลน์เนี่ยเห็นภาพลักษณ์ไหนของคุณ แน่นอน 100% ครับ คุณต้องออกแบบและสร้างมันขึ้นมาครับ เริ่มต้นนะครับ คุณต้องค้นหาตัวตนของคุณให้เจอก่อน วิธีการช่วยคุณค้นหาตัวตนของคุณนะครับ เดี๋ยวผมเขียนอะไรให้คุณดูครับ สิ่งที่ผมเขียนให้คุณดูตอนนี้นะครับ ก็เป็นไอเดียที่จะช่วยคุณค้นหาตัวตนบนโลกออนไลน์ ผมเขียนไว้ 4 อย่างนะครับบน flip chart ตัวนี้นะครับ โดยที่คุณดูแบบตามเข็มนาฬิกาแบบนี้นะครับ ตัวแรกที่ผมเขียนนะครับคือตัวจริงของคุณ ผมให้ตัวนี้เป็นตัวที่ 1 เลยครับ ตัวที่ดีที่สุดเลยนะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนของคุณบนโลกออนไลน์จากตัวจริงของคุณเนี่ยมันเจ๋งมากเลยนะครับ คุณจะได้ไม่ต้องทำสิ่งที่คุณไม่ใช่หรือเสแสร้งสิ่งที่คุณไม่ชอบนะครับ คุณเพียงแต่แสดงความสามารถของคุณทำสิ่งที่คุณคิดว่าทำแล้วมีความสุข แต่คุณต้องแสดงออกมาในทางสร้างสรรค์ และต้องรู้ว่าคนบนโลกออนไลน์เขาเสพอะไรครับ และสิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ ถ้าคุณสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จากตัวจริงของคุณนะครับ จะทำให้คุณเนี่ยสามารถที่จะได้ทำงานในสิ่งที่คุณชอบได้ระเบิดความสามารถของคุณออกมา เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่นนะครับ ผลก็คือคุณมีความสุขมากขึ้น และคุณอาจจะประสบความสำเร็จสูงขึ้นด้วยนะครับ เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะหยุดทำสิ่งที่คุณชอบได้ครับ เหมือนที่ผมทำ YouTube อยู่ตอนนี้นะครับ ผมไม่สามารถหยุดที่จะทำได้ ไม่รู้คุณเข้าใจผมหรือเปล่าเนี่ย คุณบี้เดอะสกาเนี่ยเป็นตัวอย่างที่ดีที่สุดในการสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จากตัวจริงของเขานะครับ จากสิ่งที่เขาชอบนะครับ คุณบี้เดอะสกาเนี่ยเคยทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์นะครับ แต่ลึกๆแล้วเนี่ยเขาชอบทำวิดีโอ ล้อเลียนศิลปินชื่อดังนะครับ ถึงได้ชื่อบี้เดอะสกานั่นเอง จุดเปลี่ยนในชีวิตของเขานะครับ เขาได้ทำวิดีโอล้อเลียนกังนัมสไตล์ในสมัยก่อนกังนัมสไตล์ตอนช่วงที่นิยมนะครับ แล้วก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆเลยนะครับทำให้คุณบี้เดอะสกาเนี่ยมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็รู้แนวทางในการสร้างตัวตนของเขาบนโลกออนไลน์ครับ ข้อที่ 2 งานที่คุณทำงานที่คุณทำเนี่ยก็เป็นอีกตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับในการที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์ เพราะหลายๆ คนเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจในตัวจริงของตัวเอง หรือไม่มั่นใจในสิ่งที่ชอบว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับ หรือหลายๆ คนอาจจะไม่รู้ด้วยว่าตัวเองชอบอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆเขารู้ว่าเขามีความถนัดและชำนาญในงานที่เขาทำทุกๆวันนะครับ ผมคิดว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีตัวหนึ่งนะครับ เพราะอย่างน้อยเนี่ยคุณเชี่ยวชาญในสิ่งที่คุณทำครับ ถึงแม้มันจะไม่ใช่ตัวจริงของคุณ 100%นะครับ แต่คุณสามารถที่จะสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์จากงานที่คุณทำได้ทันทีเลยนะครับ อาจารย์ธัญวัฒน์เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนนะครับของการสร้างตัวตนจากงานที่อาจารย์ทำนะครับ ทั้งที่เป็นอาจารย์สอน เป็นพิธีกรหรือจะไปงานไหนๆครับ ก็ต้องเกี่ยวกับ SME เพราะว่าแบรนด์ SME เนี่ยติดตามอาจารย์ไปตลอดนะครับ และถ้าเราคิดถึงผู้เชี่ยวชาญทางด้าน SME ก็ต้องคิดถึงอาจารย์ธัญวัฒน์ครับ ข้อ 3 นะครับ สิ่งที่คุณอยากเป็น หลายๆ คนอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่มีทักษะอะไรเลย แต่คุณมีความฝัน คุณอยากจะเป็นใครบางคน หรือคุณอยากจะมีทักษะอะไรบางอย่างที่คุณยังไม่มีตอนนี้นะครับ คุณต้องสร้างมันขึ้นมาครับ แต่คุณต้องทำใจไว้แต่เนิ่นๆเลยนะครับว่าถ้าคุณเลือกทางเนี้ย คุณจะต้องใช้เวลาใส่ความอดทนและความพยายามมากกว่าทางที่ 1 และทางที่ 2 นะครับ แต่ผมมีความเชื่อนะครับว่าความสามารถของมนุษย์เราเนี่ยไม่มีลิมิตนะครับ เราสามารถที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้ตลอดเวลานะครับ ไม่มีข้อจำกัดของอายุการศึกษาหรือเงินทองนะครับ ขอให้เราเนี่ยพยายามมากพอครับ เราจะ หาวิธีที่จะทำมันได้เจอครับ คุณบัณฑิตอึ้งรังสีนะครับ เป็นตัวอย่างที่เยี่ยมยอดของผู้ที่ ทำในสิ่งที่ฝันสิ่งที่อยากเป็นแบรนด์ของคุณบัณฑิตในวันนี้นะครับ ก็คือ การสร้างแรงบันดาลใจและวิธีที่จะประสบความสำเร็จ ผมคิดว่าตัวตนของคุณบัณฑิตที่เกิดขึ้นในวันนี้เกิดจากประสบการณ์ที่คุณบัณฑิต drive ตัวเองในการทำในสิ่งที่ฝันสิ่งที่อยากเป็นจากวาทยากรมาเป็นนักสร้างแรงบันดาลใจ ข้อสุดท้ายนะครับ สิ่งที่ไม่ใช่ตัวคุณ ในสไตล์ของผมนะครับ ผมไม่เห็นด้วยเลยในการสร้างตัวตนจาก สิ่งที่ไม่ใช่ตัวเองนะครับ มันเหมือนการหลอกชาวบ้าน และที่สำคัญมันเหมือนการหลอกตัวเองด้วยนะครับ มาพูดให้คุณเห็นภาพง่ายๆนะครับ คุณอาจจะเคยเห็นใน Facebook อยู่แล้ว ประมาณว่าถ่ายรูปกับรถป้ายแดงใส่สูทแล้วก็มีแบงค์มีเงินเป็นปึกๆ แล้วก็ไม่ใช่สิ่งที่คุณมีจริงๆเลย มันเหมือนเป็นการหลอกลวงนะครับ เพื่อให้คนหลงเชื่อในสิ่งที่คุณต้องการนำเสนอ ถ้าคุณกำลังคิดอะไรประมาณนี้ วิดีโอตัวนี้ไม่มีประโยชน์เลยสำหรับคุณเลย และผมขอบอกคุณให้นะครับ คุณกำลังเริ่มต้นผิดทางแล้วครับ ในความคิดของผม การสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์เหมือนการวิ่งมาราธอนครับ คุณไม่สามารถที่จะสร้างมันภายในคืนเดียว ดังนั้นการค้นหาแบรนด์หรือค้นหาตัวตนบนโลกออนไลน์ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ คุณต้องค่อยๆค้นหามัน แล้วก็สร้างมันขึ้นมาครับ